อ่ะก็กราบทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนทุกๆคนด้วยเด้อเนาะมื้อนี้แอดจะมาลินทางด้านสูตรรูเล็ตเนาะท่านผู้ชมเนาะจะมารีวิวสูตรอ่ารูเล็ตแบบเก่าแบบเดิมเนาะซึ่งว่าสูตรจากต่างประเทศเนาะที่ว่าแอดจะเอามารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเขามาอ่ารีวิวมันบวกดีหรือว่ามันอัตราการจ่ายมันบวกดีส่ำใดเนาะก็คือประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะช่องนี้เนาะที่ว่าแอดจะเอามาแนะนำเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าก็ลองกดเข้าไปติดตามเพิ่นได้เนาะเดี๋ยวแอดจะมารีวิวให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คืออยู่ที่อ่าทุนก็อยู่ที่สามร้อยบาทเนาะขอเอาจักห้าร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทก็แล้วกันเนาะแล้วก็สูตรเลยก็ถือว่าต่อรอบก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเนาะแอดกดไปเลยเนาะท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้เป็นการซักษาเสียเวลาเนาะท่านผู้ชมเนาะแอดจะควบแอดจะควบสองไว้เนาะอยู่ที่ทางด้านอืมคอลัมน์สองกับคอลัมน์สามเนาะแอดจะควบสองไว้ส่วนว่าแอดจะควบสองไว้อยู่ที่ทางด้านอ่าเสลียงลงมาลุมแน่เนาะแอดจะหลินอยู่ที่คอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สองจะควบไว้อยู่ที่โซนที่ว่าเฮาอยู่ที่ที่ว่าเฮาบ่ได้ลง street ที่ว่าเฮาบ่ได้ลงหรือว่าแถวนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือว่าประมาณนี้แหละแล้วก็อ่ากันศูนย์ไว้แน่เนาะอยู่ที่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์เนาะจัดไปเนาะรอบหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อรอบท่านผู้ชมอ่ามาเบิ่งว่ามันจะอัตราการจ่ายมันจะบวกดีส่ำใดเนาะคือว่าอ่าถ้าว่าเฮาเฮาบวกนี่มันจะบวกอยู่ที่โอ้โหเห็นบ่เลขศูนย์เนาะคือว่าเฮาก็บวกอยู่ที่อ่าห้าสิบบาทต่อรอบท่านผู้ชมห้าสิบบาทต่อรอบเนาะท่านผู้ชมเนาะมันจ่ายให้หนึ่งร้อยแปดสิบเฮาก็ลงทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเนาะเฮาก็ได้ห้าสิบบาทต่อรอบกันเลยทีเดียวจัดไปเลยที่นี่เนาะก็ถือว่ากด spacebar ก็คือว่าอ่า rebet กันไปเลยเนาะโดยสูตรนี้ท่านผู้ชมจัดไปเบิ่งเนาะรอบแรกแหงมาก็เจอเลขศูนย์กันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหมากันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหสามสิบสามท่านผู้ชมมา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 ดิครับเนาะอ่ะกดกันไปอีกท่านผู้ชมอ่ะห้าสิบบาทต่อรอบตอนนี้เฮาก็ได้เฮาก็ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชมอ่าเฮาก็กดจักสี่หาตากันแล้วเบิ่งเนาะเพื่อว่าจะได้เงินหกร้อยกลับไปเนาะอ่าในคลิปนี้จะได้เงินอยู่บ่จักหกร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะสิบห้าเนาะก็ถือว่าในโซนที่ว่าเฮาได้ลงไว้ท่านผู้ชมก็ถือว่าบวกกันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ามันมากันไปแบบนี้ก็ถือว่าอัตราการจ่ายก็มีสูงเนาะอ่าอัตราการจ่ายก็ค่อนข้างจะสูงด้วยต้นทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเนาะมันจ่ายให้อยู่ที่ห้าสิบบาทท่านผู้ชมโอ้โหสูตรแบบนี้ก็มีมาให้ดีกันอยู่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหบวกมาอีกแล้วเมื่อกี้สิบห้าวันนี้สิบสี่เนาะโอ้โหลุมเทิงลุมเทิงมาดิครับได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทแล้วในรอบนี้เนาะเอ้าแอดจะขอกดอยู่ที่อีกจักสองตาเนาะเพื่อว่าตั้งเป้าหมายทบกำได้กำไรทบครึ่งเนาะเท่าตัวเนาะก็แล้วกันเนาะอ่ากะบ่หวังเอาหลายเนาะอ่าควรนั่งเลยลุกเนาะแล้วก็ควรลุกแล้วนั่งเนาะอ่าเดินๆจับจังมานั่งเทื่อนึงเนาะยี่สิบสามเนาะก็คือว่าบวกกันมาอีกเนาะอ้าวขออีกตาสุดท้ายก็แล้วกันเนาะเพื่อมารีวิวสูตรแบบสั้นๆกันไปนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอนแนเด้อเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ว่าคลิปนี้จะอ่าบวกอีกอยู่บ่เลขศูนย์นี่สิมาให้บ่ยี่สิบแปดเนาะโอ้โหแพ้เต็มๆเนาะในรอบนี้เนาะแพ้เนาะในรอบนี้เนาะ จากนั้นแล้วอ่าดังนั้นแล้วแอดจะลินทางด้านอ่าลินลินแบบเก่านั่นแหละแต่ว่าแอดจะ อ่าลินคอลัมน์นำท่านผู้ชมลินคอลัมน์นำอ่าว่าสิได้อำลาพาจากกันไปแต่ว่ามันกระโดนเนาะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนาะอ่าก็แอดกด กดใหม่เนาะอ่า อ่าจัดมาเลขศูนย์แล้วก็ลินคอลัมน์แน่อยู่ที่ ลินคอลัมน์แน่อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะพอบ่เงินพออยู่บ่ล่ะเออหนึ่งร้อยบาทเนาะคอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สองจัดไปเนาะ อ่าหวังว่าจะได้กำไรคืนเนาะในรอบนี้อ่ะหวังเบิ่งจะได้กำไรคืนเนาะจะได้จะได้ทุนคืนเนาะที่ว่าเฮาแพ้ไปเมื่อกี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทเมื่อกี้เนาะ จัดมาดิครับเลขหนึ่งเนาะก็ถือว่า โอ้โหบวกกันมาอยู่แต่ว่าเฮาจะเสียอยู่ที่หลายเติบอยู่ท่านผู้ชม เฮาจะเสียอยู่ที่ อ้ายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้นี่ บ่เป็นหยังเนาะเฮาขอเอาคืนเนาะโดยการทบครึ่งเนาะโอ้โหเงินบ่พอท่านผู้ชม เงินบ่พอแบบนี้แล้วก็ต้องขออ่ากดกันไปแบบนี้กันไปก่อนท่านผู้ชม อ่าดูใส่กูสูตรใส่สูตรเก่าเฮานั่นแหละ ใส่สูตรเก่าเฮานั่นแหละท่านผู้ชมบ่ต้อง บ่ต้องคิดหลายท่านผู้ชมเรื่องการเล่นรูเล็ตเนาะ เงินบ่พอก็ต้องขอใส่สูตรเก่ากันไปก่อนเนาะ อ่าสี่ร้อย อ่าสาม สามร้อย สี่ร้อยก็ถือว่าแอดจะกดอยู่ที่ทางด้าน หกร้อยเนาะก็ถือว่าประมาณนี้แหละท่านผู้ชมอืม ด้วยการลดเงินหนึ่งร้อยลงเนาะแล้วก็แอดกดอยู่ที่ทางด้านของเก้าบาท อยู่ที่ทางด้านคอลัมน์สองกับคอลัมน์ สามเนาะอ่าถือว่ามาให้อยู่เกิดจะมาให้บ่แม่นง่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาทุนสามร้อยเฮาก็มาอยู่เนาะเฮาก็ยังได้กำไรอยู่ที่ห้าสิบบาทอยู่เนาะอ่ะจะได้เฮาก็ลินสูตรแบบเก่าเฮาคืนแหละท่านผู้ชมอ่าสูตรเฮามาแล้วเนาะเงินเฮามาคืนแล้วเนาะอ่าการนำทุนบ่ได้ยากการนำทุนบ่ได้ยากเวลาเสียเนาะก็ใส่ทบแบบแอดนี่แหละท่านผู้ชมบ่แม่นทบก็เอิ้น อ่าใส่ คอลัมน์ลินคอลัมน์นำแล้วแต่ทางคอลัมน์ทุกคนจะเลือกกดได้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า แต่ว่าแอดกดคอลัมน์ผิดเมื่อกี้นี่ก็เลยโดนไปอยู่ที่เลขหนึ่งเนาะก็ถือว่าเจ็บกันเนาะตอนนี้เฮามาลินสูตรกันคือเก่าเนาะ เฮาลินสูตรกันคือเก่าแนะนำบ่ให้ทบเนาะสำหรับสูตรนี้ ถ้าทบมันโดนเต็มๆเนาะถ้าทบมันโดนเต็มๆเสียเต็มๆแล้วเนาะ ถ้าทบถือก็ดีเนาะถือก็ดีเนาะอ่าแต่ว่ามันบ่ถือกันดีแต่ว่ามันโดนมันจุกจุกหนักกันเลยทีเดียวเนาะเอากดกันไปอีกเนาะกดกันไปอีกแบบเก่าเนาะคิดว่ามันสิ บวกกันมาอย่างต่อเนื่องแต่มันก็บ่ลอยเนาะสำหรับรูเล็ตก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ แอดก็ถือว่าเป็นอ่าเป็น คนที่ว่ามารีวิวเพียงแต่การรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งซื่อๆเนาะอ่าความเสี่ยงก็ก็จะมาอธิบายให้จะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือความเสี่ยงก็ มันอยู่ที่เลขที่เฮาบ่ได้ลงอยู่ที่ทางด้าน สตรีทมันมีในห้องนึงมันจะมีอีกอันนึงที่ว่ามันจะบ่ได้ลงท่านผู้ชมเอาจัดไปอีกท่านผู้ชม ใน street หนึ่งมันจะมีห้องหนึ่งคือสามสิบหกเนาะก็คือ street ตัวนี้ก็คืออยู่ที่สามสิบเอ็ดที่ว่าบ่ได้ลงแต่ละอันมันต้องมีความเสี่ยงเบิดคูสิบสาม สิบสามอันนี้แหละเห็นเห็นบอกความเสี่ยงต้องมาแน่นอนท่านผู้ชมเห็นบอกมาอีก อ่ะยังบ่ทัน อ่ายังบ่ทันอันนี้เทื่อท่านผู้ชมยังบ่ทันโดนเขาเทื่อเนาะยังโดนเตะกันอยู่เนาะในตอนนี้เนาะยังโดนเตะกันอยู่ อ่ามาเบิ่งสถิติก็ได้เนาะก็ถือว่าโอ้โหสิบสี่ สอง สิบสี่แล้วก็ยี่สิบสี่โอ้โหจัดมาดิครับ จัดมาเงินเฮายัง อ่า อ่ายังยังใส่กันไปอยู่นะเฮาเฮายังใส่เงินทุนเฮายังใส่เงินทุนอยู่ ยังบ่ทันได้ใส่กำไรเทื่ออ่ะมากันอยู่เนาะมากันอยู่ในรอบนี้อ่ะเฮายังได้กำไรอยู่มั้งเนาะ เฮาก็ได้กำไรอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเนาะในรอบนี้เนาะเออในใน ในตอนนี้เนาะในรอบนี้เฮาก็ได้ห้าสิบบาทคือเก่าในรอบในตาในตานี้เออในในตอนนี้เฮาก็ได้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทอ่ะจัดมาเบิ่งอีกเนาะจัดมาเบิ่งอีกเนาะอ่าเพราะว่าเฮาเสีย ยังบ่ทันมีกำลังใจจะทบเทื่อเนาะอ่าถ้าว่ามัน เสียตานี่แอดจะทบให้เบิ่งเนาะแอดจะทบให้เบิ่ง อ่ะสิบสี่เนาะก็มาให้อยู่เนาะสิบสี่ก็มาให้อยู่แต่ว่ามันบ่เสียเฮาก็กดกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชม กดกันไปเรื่อยๆด้วยสูตรนี้ทุกคนคงจะเข้าใจว่าอัตราการจ่ายมันก็ได้ห้าสิบบาทต่อรอบเนาะถ้าว่ามันลงอยู่ที่ทางด้าน มันตกอยู่ที่ทางด้านเฮาลงไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าแต่ว่ามันต้นทุนค่อนข้างจะต่ำต่ำอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะสิบหกก็มาให้เสยโอ้โหเกือบตายเนาะสิบหกเดียวเฮาลง street ไว้ ดีว่าเฮาลงตัวนี้ไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ เป้าหมายของเฮาก็คืออยู่ที่หกร้อยบาทเนาะอ่ะ จังได๋ก็สู้ส้นไปนำกันเนาะท่านผู้ชมจังได๋ก็ขอสู้ส้นไปนำกันในรอบนี้โอ้โหสิบเอ็ดเนาะก็ถือว่ามาให้กันอยู่ว่ะโอ้โหท่านผู้ชมอ่ะ ขออีกจักตาก็แล้วกันท่านผู้ชมตอนนี้ถือว่าแอดได้อยู่ที่โอ้โหยังอีกสองตาท่านผู้ชมยังอีกสองตาจัดมา ก็มาดิครับยังอีกสองตาท่านผู้ชมมาลุ้นไปนำกันเบิ่งเนาะ ถ้าบวกตานี่แอดก็มีแห้งไปแหละเนาะโอ้โห ดูดูเล็ตมันก็บ่ได้เข้าภายออกภายแน่นอนท่านผู้ชมอ่าถือว่ามาให้อยู่ว่ะมาให้อยู่ จังไดตานี่ท่านผู้ชมจังไดตานี่อ่าเป็นตาสุดท้ายแล้วเนาะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วยังอยู่แค่สามร้อยบาทแอดจะเห็นได้บ่เนาะ อ่าในรอบนี้จะบวกอยู่ที่ห้าร้อยบาทให้อยู่บ่เนาะเออยังเหลืออยู่แค่สามสิบบาท เพื่อว่าเป้าหมายเฮาก็อยู่ที่หกร้อยบาทเนาะเพื่อหวังเอากำไรเท่าตัวเนาะ จัดไปเบิ่งในรอบนี้ออกเลขเศร้าเนาะคือว่าบวกกันเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะอ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ถือว่ามาเป็นการรีวิวหาและก็วิธีการทบและก็วิธีการหลินเนาะอ่าสามารถถ้าว่ามันตายก็สามารถเปลี่ยนทางด้านอ่าเพิ่มเพิ่มเงินเข้าไปได้เนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเนาะคอลัมน์หนึ่งร้อยบาทเนาะแต่ว่าจะหลินสองคอลัมน์เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ นำเงินคืนกับตาเดียวเท่านั้นถ้าว่ามันบวกแบบทางด้านโซนคอลัมน์นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆขอขอบใจที่ติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องน้อยๆนี่มาแต่ดนเนาะท่านผู้ชมเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เขามาเบิ่งจนฮอดจบเนาะขอขอบใจหลายๆฝากในอ่าฝากช่องน้อยๆของแอดไดเดอร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่วยแอดไดเดอร์ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปหน้าต่อไปแอดจะมาเฮ็ดรีวิวแบบนี้กันให้ทุกคนอย่างแน่นอนทุก อาทิตย์กันเลยทีเดียวขอขอบใจหลายๆเด้อสบายดีหลายๆ
Okay. Yeah.